ค่ะสำหรับในเรื่องของการจับเรอในทารกแรกเกิดจะมีความสำคัญมาก เพราะว่าเราจะต้องจับเรอน้องเนี่ยทุกครั้งหลังจากที่กินนมเสร็จ เพราะว่าหลังกินนมเสร็จเนี่ยในท้องของน้องเขาก็จะมีทั้งลมด้วยนะคะ ดังนั้นเราต้องจับเรอเพื่อไล่ลมออกมาลดอาการท้องอืด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการแหวะนม ถ้าเกิดน้องเขาเรอได้ดี การแหวะนมก็จะน้อยลงด้วยนะคะ วิธีการจับเรอเนี่ยจะมีความแตกต่างจากเด็กโต เพราะว่าในช่วงนี้เด็กเขาจะยังคอไม่แข็งนะคะ การจับเรอเราจะให้น้องเขานั่งบนตักของเรา แล้วก็ใช้มือข้างหนึ่งจับบริเวณคางของน้องส่วนหน้าตรงนี้นะคะ โดยเอามือของเราเนี่ยเข้าไปประคอง โดยไม่เข้าไปบีบคอของน้อง ให้คางของน้องอยู่ตรงร่องมือของเราพอดี จับน้องนั่งตะแคงนะคะ ไปด้านข้างของเราโน้มตัวน้องมาเล็กน้อย ใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งล็อกบริเวณใบหน้าเอาไว้ อีก 3 นิ้วล็อกบริเวณหัวไหล่ เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะตัวค่อนข้างอ่อน ถ้าเกิดเราไม่ล็อกไว้น้องเขามีโอกาสที่จะเด้งไปข้างหลัง แล้วก็หลุดมือเราได้ เสร็จแล้วเนี่ยใช้มืออีกฝั่งหนึ่งของเราในการลูบหลังของน้องขึ้นมานะคะ หรือจะใช้มือของเราเนี่ยตบหลังไล่จากล่างขึ้นมาข้างบนได้นะคะ หรือจะจากบนลงมาข้างล่างก็ได้ ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีต่อการจับเรอ1ครั้ง พอเรอเสร็จแล้วก็สามารถให้ลูกน้อยของเรานอนได้เลยค่ะ